โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับอ่า จะมาบอกเล่านะครับเทคนิคในการ เปลี่ยนท่อเดิมนะครับให้เป็นท่อลั่นนะครับไม่ง่ายนะครับด้วยแหวน นี่เขาเรียกว่าแหวนอีแปะไหมนะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นแหวนตัวนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยว จะมาเทียบเสียงให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะครับโดยการลองแหวนตรงนี้นะครับเข้าไปนะครับ โดยที่รถผมเนี่ย จะเป็นท่อเดิมแคทเดิมนะครับไม่ได้ทำการเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าจะลอง ลองแหวนตรงนี้เข้าไปนะครับมาดูว่ามันจะได้น้ำเสียงที่แตกต่างจากท่อเดิมขึ้นมาไหมนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับโอเค โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับจากท่อเดิมๆแคทเดิมก่อนเดี๋ยวก่อนที่ผมจะทำการใส่แหวนอีแปะนะครับ เดี๋ยวจะลองเบิ้ลให้ดูนะอันนี้คือถ่ายคนเดียวมันก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึง เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ เออเสียงก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนแหวนนะครับลองแหวนเข้าไปนะครับจะได้น้ำเสียงประมาณไหนเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับหลังจากที่เราได้ลองแหวนอีแปะไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเราลองตรงไหน นี่นี่ เราก็ลองไปสามตัวนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลย นั่นแหละก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับแต่ ไม่รู้ว่าเสียงมันแตกต่างกันไหมนะก็ลองไปเทียบกันเอาดูนะครับ เออประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับขอบคุณครับผม